ขอทางในระยะได้เดี๋ยวพระสิขึ้นไปทั้งเทิง ให้ได้อยู่ดีผู้แห้งอยู่บุญสำคัญ อ่า แม่ใหญ่มาจะใส่ มหารัฐ มหาราชอรังกบาต
Aurangabad.
โอ้ โอ้ มาจากอรังกบาตมาจากมหาราช โอ้โห อาชันตาโลล่า สาธุ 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 ขอให้ได้บุญด้วยเยอะๆให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อยายเด้อ เอาสาธุเด้อสาธุ โอ้ย พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุสาธุ สาธุโอ้ย นะ